สวัสดีจ้าวันนี้พามาล้างกระเทียมป่าเด้อจ้า เก็บมาแบบอ่อนๆนะแต่บ่ได้ไปเก็บเองหรอกจ้า ใส่พ่อบ้านไปเก็บมา เพราะว่ามันเป็นทางผ่านเนาะเพิ่นเลิกงาน เลยใส่ให้เก็บมาจ้ะ เอาสิเอามาเฮ็ดไส้อั่วกระเทียมป่าจ้ะ กินแบบง่ายๆ ลองหอมฉุยด้วยกระเทียมป่า กะสิใส่บ่บดดอกจะเหลือนั้นเราก็จะเอามาผัดน้ำมัน หอยคือว่าน้ำมันเห็ดหอม แช่เอาไว้แต่เมื่อคืนละจ้ะเราก็มาล้างอีกสองสามน้ำ ตอนนี้เราก็ มาเอาขึ้น ให้มันสะเด็ดน้ำจะได้หั่นทำ ไส้อั่วกระเทียมป่าไส้อั่วใบกระเทียมป่า คือว่าเขาสิเอา ไป เฮ็ดเอ่อใส่ของอีสานใส่กระเทียมป่าก็แซ่บเด้อจ้ะ ขนาดอ่อนๆได้เกิดมาปุ๊บพร้อมสิขยายพันธุ์เลยเด้ดอกเพิ่นก็มาพร้อม แต่ว่าสิเอาเอ่อมาดองนี่ตุสิให้การมันยาวให้มัน เอ่อยาวกว่านี้ ถึงสิเอามาดองดองดองสมแล้วก็เอาไว้ แกงเอ่อใส่กระดูกหมูหรือว่าใส่ต้มไก่ ใส่อิหยังก็แซ่บจ้ะเอามาแกง เมนูใดก็อร่อย ล้างเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะมาหั่นฝอย สำหรับที่ใส่ ไส้อั่ว หรือว่าจะทำ กุ้ยช่ายกระเทียมใบกระเทียม หรือว่าเฮ็ดดอกจ้ะ เฮ็ดไส้อั่วเทียมปลาก่อน ถือว่ากินกระเทียมป่าได้จ้ะ ก็สิใส่เอาประมาณนึงเลยจ้ะ ไม่เยอะหรอก โอเคจ้ะ เราก็หั่นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราก็สิใส่ประมาณนี้ก็พอจ้ะ ส่วนตัวสีเหลือนี่เนาะจ้ะ เอาไว้ลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าเฮาสิ เอาผัดน้ำมันหอย ก็ได้จ้ะ โอเคเฮาก็สิมาเริ่ม ทำการปรุง ไส้อั่วด้วยหมูที่เฮาซื้อมาประมาณ สองกิโลจ้ะ เป็นหมูบดแล้ว บัดนี้เฮาสิมาเริ่ม เฮ็ดไส้อั่วเด้อจ้ะ หมูบดเด้อจ้ะสองกิโลจ้ะกล่องละครึ่งกิโลจ้ะ ไส้อั่วกระเทียมป่าใบกระเทียมป่า แบบว่าเฮาจะกินแบบใดเฮาก็สิเฮ็ดแบบนั้นจ้ะ ทำทุกอย่างที่เราอยากจะกิน ไส้อั่วกระเทียมป่า ตอนนี้เรามาปรุงรสชาติที่เราอยากกินได้จ้ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน โอเค ผงนัวจ้ะ ใส่เข้าไป ตามมักตามชอบ ตามที่อยากจะกินนั่นแหละ ก็เติมผงขมิ้นไปจักหน่อยนะจ๊ะ พอ แต่ตามปกติพริก เอ่อแกงเผ็ดของเขามีสุยางอยู่แล้ว มีขมิ้นข่าตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียมพริกไทย ขมิ้นกะปิ สิเอาเผ็ดเผ็ดจักหน่อยนะจ๊ะ สองช้อนต่อ หมูสองกิโลจ้ะ เผ็ดๆเลยนี่ เป็นพริกเขา ปั้นเอง เอ๊ะพริกไทยใส่ไปไปเลยจ้ะ เพราะในนี่กับกับ เครื่องแกงของเขานี่ก็มีพริกไทยอยู่แล้วเนาะ เออคือว่าต้องใส่ไปยังพริกไทย เพิ่มพริกไทยเข้าไปอีก ก็สิเพิ่มหอมหัวใหญ่เข้าไปด้วยเด้อจ้ะ ตามที่เราอยากจะกินนะ ไม่เกี่ยวกับใครเด้อ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระเทียมป่า ใส่เข้าไปเลย แล้วเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไปหา ถุงมือเพชรฆาตก่อน ตามด้วยน้ำมันเห็ดหอมด้วยจ้ะ เพราะว่าสิบ่ใส่กับเอ่อเกลือด้วยจ้ะ เพราะว่าหนึ่ง พริกแกงเขา ที่เขาเฮ็ดเองน่ะเกลือมันเยอะเกินไป เดี๋ยวเขาปรุงปรุงเสร็จสับเรียบร้อย เขาค่อยเอาเขาในเว็บเนาะมาชิมเบิ่งว่าถ้ามันจางไปจืดไปเขาจังค่อยเติมเกลือจ้ะ ตอนนี้เขาก็สิมาขยำด้วยจ้ะ แค่จ้ามาขยำเด้อตามปกติข่อยสิต้องใส่ใบมะกรูดนำเด้อ บ่ใส่แล้วล่ะเพราะว่า ใส่ใบกระเทียมป่าแล้ว ว่าสันสิว่า เอ่อไส้อั่วกระเทียมป่าเหรอเนาะ แล้วก็คอยก็สิต้องใส่ตะไคร้ไปอีกเนี่ย ก็ไม่ใส่ เพราะว่ากระเทียมป่านี่มันกินแห้งแล้วแถม เอาหอมใส่เข้าไปเพิ่มเติมเข้าไปอีกรับรองรสชาติ สุดยอด และตอนสิยัดนี่เด้อคือสิบ่ได้เบิ่งดอกเด้อจ้ะเด้อ ยัดเซ็บซับเรียบร้อยก็จังสิให้เบิ่งจ้ะ เติมกระเทียมปลาเข้าไปอีกกำหนึ่งจ้ะรู้สึกว่ามันหน่อยไป หมูไส้อั่วกระเทียมป่าของเราก็คลุกเคล้าเข้ากันเป็นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเฮาก็สิพักมันประมาณสักสิบนาทีเด้อจ้ะเพื่อให้มันเข้าเครื่องให้เต็มที่เราจะถึงจะมายัดเด้อจ้ะ การทำอาหารไม่มีขีดจำกัดหรอกจ้ะ ว่าสิเฮ็ดใส่ออกใส่อัวสิเฮ็ดแบบใดก็ ขึ้นอยู่กับคนมักกินเด้อจ้ะชอบกินแบบไหนก็ใส่มันแบบนั้น แต่ข้อยก็มีมันแข็งอยู่เด้แต่ไม่เอามาใส่ แบบนี้แหละ เคส ประเดี๋ยวตอนยัดก็สึกคือบ่ได้ยัดให้เบิ่งดอกเด้อจ้ะถ้ายัดเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งใส่เบิ่ง โอเคเด้อจ้ะ โอเคจ้ามาดูไส้อั่วกระเทียมป่าของเราที่เราอยากจะกินเด้อจ้ะ ก็ยัดเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะก็มีทั้งทั้งเอ่อ มัด แล้วก็ แบบไม่มัดก็มีจ้ะ เราจะเอาไว้คืนนึงนะเดี๋ยว มื้ออื่นสิมาทอด ให้กินจ้ะ ก็สิมีประมาณนี้แหละนะจ้ะถึงถ้าคลิปมันยาวเกินไปเราก็จะมีคลิปที่สองที่ว่าทอดไส้อั่วกระเทียมป่า ให้ดูให้ชมจ้าแล้วก็มากินด้วยกันจ้ะ ถึงเอิญมากินได้ก็กินน้ำห้าบ่ได้ดอกเนาะก็ได้แค่ดูแค่นั้นแหละขอบคุณมากๆเด้อจ้ะ ที่เข้ามา แวะมารับชม สวัสดีเด้อจ้ะ